ก็สวัสดีครับ สวัสดีนะนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ มาแต่เช้าแล้วครับ นี่ก็สายแล้ว แล้วบังเอิญวันนี้ลืมเอาหมวกมาด้วยครับ ตายห่าแล้วแดดออกด้วย <laughs> ต้องคุมอย่างนี้แล้วครับนี่ ก็มาเจอหมายครับหมายหมายแหน เป็นคลองลอกนะ แล้วก็มีแบบแหน หนาอยู่ครับไม่ไม่บางเท่าไหร่นะหนาอยู่ จะมาลองดูก็จะมีตัวหรือเปล่านะกับหมายอย่างนี้นะ ต้องมีตัวแหละแต่มันจะกัดหรือเปล่าเดี๋ยวมาลองดูกันครับ ไป ครับลองดูครับ อืม น่ามีตัวนะหมาอย่างเงี้ย อืมเอาละครับ อืมโดนแล้วครับอืม อืมเอาละครับ อืมโดนแล้วครับอืม โดนแล้วครับโดนแล้วครับ อืมโดนจนได้ตื้อไปตื้อมา นี่ครับกับปลาช่อนเอาสวยๆครับ อือ กัดโบ๊ะบะเลยครับกับไม้ คลองแหนนะลอกใหม่ นี่ครับขัดไอ้นี่ขัดนี้ครับ กบยางมันตับนะครับ ยางมันตับมินินะของนักเจ๋งนะนี่ครับ ครับมันตับมินิครับอืมเกือบหลุด ติดอยู่เงี้ยงหนึ่งเอาไม่หลุดหรอกติดลึกอยู่ครับ นี่ครับกบยางมันตับนะครับของนักเจ๋งนะครับนี่กับปลาช่อน ใส่งามๆเลยครับอืม โอเคกบยางมันตับนะครับ สนใจก็ติดต่อได้ทาง เพจกบยางมันตับได้เลยนะครับ นี่เป็นมันตับมินินะ โอเคครับเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนนะครับ ครับเดี๋ยวลองทางนี้ดู ที่ทางนี้ยังไม่ได้ตีเลยนะ ตีอยู่ทางนู้น ตีอยู่ทางนู้นนู้นได้ตัวเฉยเลย ทางฝั่งนี้ก่อนยังไม่ได้ตีเลยลอย ลงลงเรียบอยู่เลย เอาละครับเผื่อจะมีตัวขัดฝั่งนี้ ความรู้สึกเหมือนปลาจะดูริมริมนะ ต้องตีริมริมไหมครับ ฝั่งนี้ลากยาวเลยแต่ฝั่งนี้ต้องตีแบบแผ่ๆเอาอะ เดินไปไม่ได้ ไหนไหนไหนกำลังสวยอะ ถือว่าไม่หนาอะไรครับไหนกำลังสวยนะ ลองตีฝั่งนี้แนวยาวเลย ไปครับ ไปดูต่อข้างหน้าครับ อันนี้เดินมาจนสุด ร่องนี้นะ เดินมาจนสุดแล้วมีปลาตัวเดียวครับ ปลาช่อนไซส์สวยๆอยู่ครับ ตัวเดียวนะ เดี๋ยวลองไปข้างหน้าหน่อยนึงครับ แต่ที่รู้ตอนนี้ร้อนหัวมากเลยลืมเอาหมวกมา โอเคครับ ฝากด้วยครับกับกบยางมันตั๊บมินินะของน้าเจ๋งนะครับ ไปดูข้างหน้าต่อไปนะหมายข้างหน้าก็สวยอยู่ โอเค ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับกับช่องหมูตุ๋นตกปลา Channel นะครับ โอเคครับ ไปดูหมายต่อไปข้างหน้า สวัสดีครับ